ปุ๊กจะพาข้ามเรือไปท่าฉลอมนะคะ โอ้ลมเย็นมาก นู่นนะคะ ฝั่งนู่นท่าฉลอม ตอนนี้เราก็จะข้ามเรือ นั่งรอก่อน อือ ลมเย็นมาก ลมเย็นเย็น นี่ ออกแล้วนะคะ เรือออกแล้วนะคะ ออกแล้วจ้ะ ออกแล้ว ไปเลย ฝั่งนู้นออกฝั่งนี้ก็ต้องออกนะคะ นี่ ข้ามเรือไปเที่ยวฝั่งนู้นเลยนะคะ ลมเย็นมาก เรือหยุดกันเยอะเลยนะคะ โอ้ลมเย็น น้ำกระเซ็นเลย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว นี่นะคะฝั่งท่าฉลอม เรือลำใหญ่ ถึงแล้วจ้ะท่าฉลอมนะคะ
มันมีปัญหาแค่นั้นแหละ แล้วถึงจะไม่ทำต่อแล้ว
เทียบท่า นี่นะคะท่าฉลอม ค่ะปุ๊กก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๊กขอจบคลิปก่อนนะคะคลิปนี้นะคะ ต้องจ่ายค่าเรือเขานะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ